โอเคเราเรานี้ก็มาเติมน้ำมันครับ ดูครับ เติมมาจะได้กี่ลิตร ผมกดถ่ายไม่ได้ไง ฮู้ คอกซิ่ง สายแบกครับสายแบก คนเราก็เกิดมาก็ต้องทนจริงไหม <laughs> อินหนังไปหน่อยครับ สวัสดีครับผม อยู่กับช่าง Bigzaza เช่นเคยครับ ตอนนี้ก็
ไปกันต่อ ถ่ายมืดๆเพราะว่าแสงไม่สว่างอ่ะ โอ้กาแฟ ในกาแฟขี้แตกเปล่า
ไม่แตกครับ นี่ครับ มองไม่เห็นหรอก
กินแล้วนอนใช่ไหมในกาแฟ
<laughs> ประมาณนั้น <laughs> ถ้าง่วงก็อย่าฝืนครับ ถ้าง่วงก็นอนไปเลย
ง่วงก็จอดนอน
ใช่ <laughs> แต่เรา ไม่ยอมนอนครับ เราตียาวๆไปเลย ว้าโลตัส นี่ครับ สถานที่นี่ครับพี่สมชายเข้ามาบ่อย ส่วนมากเขาจะมาถ่ายรูปที่นี่ นี่ครับ ที่โลตัส ส่วนมากพี่สมชายจะมาที่นี่ มาถ่ายรูป ก็ ประมาณนั้นนะครับ ผมเคยเห็นโพสต์เขาอยู่ กินก็นอนครับในกาแฟ
โทรหายายให้พ่อดิ
สดชื่นครับ เดี๋ยวเจอกันครับ